ใส่อะไรบ้าง
มีพริกแกงส้ม ปลาต้มแล้วก็โขลกใส่มะละกอ ใส่ยังไม่ใส่น้ำตาล น้ำตาลปี๊บ
แล้วยังไม่ได้ปรุงใช่ไหม
แล้วก็ยังไม่ได้ปรุง
เออ ได้แต่ละลายพริกลงไป
ใช่
แล้วก็ใส่อ่ะละลายพริกแล้วก็ใส่มะกอเลยเหรอ
ค่ะ
แล้ว
ต้มมะละกอลงไปก่อนแล้วค่อยใส่พริก
ฮะ ต้มยังไง
ก็เอามันพอน้ำเดือดแล้วก็เอามะละกอ
เอามะกอใส่ แล้วพริกใส่ทีหลัง
ค่ะ
แล้วพริกนี่ตำกับปลา
ใช่
เอาปลาไปต้มใช่ไหม
ใช่
แล้วก็โขลกกับพริก
ค่ะ
พริกเราซื้อจากตลาด
พริกเราซื้อจากตลาด
อ๋อ เราไม่ได้ตำเอง
ไม่ได้ตำเอง
อันนี้ก็คือตอนนี้ปรุงแล้ว
ค่ะ
ปรุงก็เอาน้ำตาลใส่ลงไป
ค่ะ น้ำมะขามเปียก
น้ำมะขามเปียก อือฮึ ห่างๆหน่อยร้อน
แค่นี้
ฮะ
แค่นี้แล้วก็ใส่เนื้อปลาช่อนที่หั่นไว้ไป
ก็กลายเป็นแกงส้ม
ก็กลายเป็นแกงส้ม
ใส่น้ำตาล ใส่มะขามเปียก
ใช่
เอาแล้วน้ำปลาไม่ต้องใส่เหรอ
ก็ชิมดูใส่น้ำปลา
เออ งงไหมงงไหม แล้วก็ใส่ปลาลงไป โอ้
ใส่ปลา
อันนี้ตั้งหม้อปลานิดเดียวเหรอ
ปลานี่เรา
โขลกแล้ว
ไปแล้ว
อ๋อโขลกแล้วอันนี้เหลือแต่เนื้อใส่ลงไป
ความรู้สึกมันสีมันได้ไหมเผ็ดไหม
ลองชิม
ต้องชิม
ลองชิมนะ อันนี้ต้องใส่มะเขือเทศไหมไม่ต้อง
ไม่ต้องค่ะ
เนอะเราใส่แต่มะกอมะกออย่างนี้ต้องใส่ถั่วฝักยาวด้วยไหม มันถึงจะทำสุก
ก็ ถ้าเราจะใส่ถั่วมะละกอถั่วฝักยาวแล้วก็ผักอย่างอื่นได้อีก
แล้วแต่เราจะมีใช่ไหมอ๋อ
แต่คุณนายบอกไม่ชอบชอบใส่มะละกอ
ไม่ชอบไม่ชอบใส่ถั่ว
ค่ะไม่ชอบใส่ผักเยอะ
อ๋อไม่ชอบใส่ผักเยอะถ้ามะกอก็มะกออย่างเดียว อร่อยไหม
ยังไม่อร่อยเลย
อ้าวขาดอะไร ขาดน้ำปลาเหรอหรือชูรส
ใส่เกลือดีกว่า
อ๋อเกลือ อ๋อใส่เกลือไม่ต้องใส่น้ำปลา
เดี๋ยวน้ำปลาค่อยใส่ท้ายๆนิดหน่อยให้มันหอมเฉย
อ๋อมันที่จริงมันต้องใส่
หม้อใหญ่แล้วใส่น้ำปลามันเปลืองน้ำปลา
อ๋อมันเปลือง <laughs> ไม่ใช่รสชาตินะ มันคือเปลืองอย่างเดียวไม่ใช่รสชาติ
ใช่ มันเปลืองน้ำปลา
เหรอน้ำปลากับเกลือนี่มันเหมือนกันไหม
เกลือมันเค็มกว่า
เหรออ๋อไม่รสชาติมันก็ไม่เหมือนกันนะชาติเกลือกับ
ใช่ใช่ใช่ถ้ารสชาติมันก็ไม่เหมือนกัน
อือฮึโอเค นี่สุกแล้ว สุกแล้ว